สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้อุตุนิยมวิทยาคาดว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นก็ทำให้บ้านเรานะครับจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนก็ส่งผลทำให้พื้นที่ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายมากเดียวครับร้อยละหกสิบของพื้นที่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาแพร่น่านรวมทั้งที่ตากนะครับต้องระวังฝนตกหนักกันด้วยนะครับส่วนภาคอีสานมีฝนมากพอๆกับภาคเหนือเลยนะครับตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับผู้ที่อยู่แถวๆอีสานเหนือต้องระวังฝนตกหนักเช่นเดียวกันครับส่วนพื้นที่ภาคกลางครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากนะครับจะตกที่นครสวรรค์กาญจนบุรีลพบุรีครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสฝนตกได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับภาคตะวันออกมีฝนไม่มากครับตกได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้นเองนะครับปราจีนบุรีชลบุรีจันทบุรีและตราดนะครับมีฝนตกได้ทะเลคลื่นสูงแค่เมตรเดียวสำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันถือว่าฝนเยอะทีเดียวนะครับซึ่งเป็นด้านรับลมมรสุมตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับส่วนฝั่งอ่าวไทยตกได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ผู้ที่อยู่ระนองพังงาและภูเก็ตเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักด้วยนะครับช่วงนี้อ่าวไทยคลื่นลมในทะเลสงบอยู่นะครับสูงแค่เมตรเดียวส่วนฝั่งทะเลอันดามันคลื่นสูงสองเมตรครับและวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีและจะลับขอบฟ้าที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับก็ส่งผลทำให้น้ำขึ้นเต็มที่เวลาแรก แปดนาฬิกาหกนาทีครับขึ้นอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีน้ำลงเต็มที่ สามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับลงอีกครั้ง สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีตรวจสอบกันต่อกับสภาพอากาศรอบโลกครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วหลายประเทศในเอเชียถ้าจำกันได้นะครับต้องเผชิญกับปัญหาอุทกภัยอย่างหนักครับขณะที่อีกฝากฝั่งของโลกตอนตลอดสัปดาห์นี้นะครับก็เผชิญกับคลื่นความร้อนหรือว่า heat wave นะครับได้แผ่กระจายในหลายประเทศของยุโรปนะครับอย่างที่กรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสกรุงโรมเมืองหลวงของอิตาลีอุณหภูมิพุ่งขึ้นแตะเฉียด สี่สิบ องศาครับทำให้ทางการท้องถิ่นก็ออกมาประกาศยกระดับการเตือนภัยร้อนขั้นสูงสุดนะครับ heat wave เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในที่ฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนะครับแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คลื่นความร้อนได้ฆ่าชีวิตผู้คนในฝรั่งเศสไปกว่า หนึ่งหมื่น คนนักวิจัยของราชบัณฑิตยสถานด้านอุตุนิยมวิทยาของเนเธอร์แลนด์ก็ทำการศึกษาการเกิดคลื่นความร้อนพบว่าปลายศตวรรษนี้นะครับหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสซึ่งเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันเกือบ สิบ องศาเซลเซียสฟังแล้วน่ากลัวทีเดียวนะครับจากอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นตามที่นักวิจัยได้คาดการณ์กันไว้ ผู้เชี่ยวชาญสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยวิสคอนซินบอกเลยนะครับว่าจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบของหัวใจครับเอาละครับรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนนะครับวันนี้ผมพงษ์พยากรณ์สวัสดีครับ
นายกอภิสิทธิ์ยืนยันยังไม่กำหนดวันประชุมกตชเลือกผบตรคนใหม่ ก่อนลงใต้กินข้าวเที่ยง ประสานใจกับลูกพรรคประชาธิปัตย์ที่เมืองสุราษฎร์บ้านสุเทพ ด้วยบรรยากาศชื่นมื่นกลบกระแสเก่าเหลา ชาวสุราษฎร์เขตหนึ่งใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสล่วงหน้าวันแรก โดยกกตมั่นใจชาวเมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ จะมาใช้สิทธิ์จนถึงวันจริงประมาณร้อยละหกสิบแต่วันใจเลือกบ่อยอาจทำให้คนเบื่อ พ่อค้าแม่ค้าตลาดคลองเตยยอมให้บริษัท Legal Professional เข้าไปจัดการตลาดสี่คลองเตยแล้ว หลังนายกอภิสิทธิ์กำชับตำรวจต้องดูแลไม่ให้ประทะกันอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับคุณศรีรัตน์อานนท์ ดิฉันไกลกังวลวัชรานนท์กุลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะข่าวภาคค่ำค่ะมีหลายเรื่องให้น่าติดตามกันนะคะส่วนเรื่องที่ตลาดคลองเตยเองค่ะตอนนี้ทางด้านของท่านนายกเองค่ะมีการกำชับเจ้าหน้าที่นะคะว่าอย่าให้เกิดเหตุปะทะขึ้นอีกค่ะนอกจากนี้ผู้ค้ารายเก่าเองค่ะตอนนี้ยินยอมแล้วค่ะให้บริษัทลีเกิลนั้นเข้าไปในตลาดได้
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องของคนที่ยังวุ่นๆกันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเองบอกว่าจัดการได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของโรคระบาดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้มีความเป็นห่วงกันค่ะ บอกว่าอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะถึงระยะที่การแพร่เชื้อรุนแรงที่สุด ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยวัคซีนป้องกันเนี่ยถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ติดอยู่ที่ประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีกำลังทรัพย์มากหน่อยนะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยมีการขอความช่วยเหลือปัญญาบางส่วนสำหรับประเทศกำลังพัฒนาด้วย แต่ว่าที่บ้านเรามีภาพน่ารักน่ารักเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
ขอนำเสนอเป็นข่าวแรกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะประชาชนที่เดินทางไปสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ต่างก็ปลื้มปิติที่ได้รับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งเสด็จพร้อมครอบครัวพระสหาย ทอดพระเนตรกิจกรรมของสวนสัตว์นะคะ โดยเฉพาะการดูแลแพนด้าน้อยหลินปิง ที่เสด็จทอดพระเนตรอย่างใกล้ชิดเทียวค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพร้อมครอบครัวพระสหายเสด็จทอดพระเนตรแพนด้าน้อยหลินปิงที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่โดยทอดพระเนตรภายในคลินิกแพนด้าเป็นจุดแรกนะคะจากนั้นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงทอดพระเนตรแพนด้าหลินปิงอย่างใกล้ชิดด้วยความสนพระทัยโดยมีนายโสพลดำนุ้ยผู้อำนวยการสวนสัตว์ถวายคำแนะนำขณะที่ครอบครัวของพระสหายได้ชมผ่านตู้กระจกค่ะจากนั้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จทอดพระเนตรส่วนจัดแสดงแพนด้าเพื่อประทานผลไม้ให้กับแพนด้าช่วงๆก่อนเสด็จยังส่วนจัดแสดงต่างๆทั้งเชียงใหม่ซูสโนโดมเชียงใหม่ซูอควาเรียมและส่วนจัดแสดงโคอาร่าซึ่งก็ยังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นปกติตามพระประสงค์ที่จะไม่ให้มีการปิดสวนสัตว์แต่อย่างใดนะคะขณะที่สวนสัตว์เชียงใหม่เองได้ถวายของที่ระลึกแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติและพระสหายเป็นตุ๊กตาแพนด้าตุ๊กตาปลาและกระเป๋าเป้โคอาล่าค่ะซึ่งตามหมายกำหนดการในช่วงค่ำทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยครอบครัวพระสหายจะเสด็จทอดพระเนตรสัตว์ต่างๆที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอีกด้วยค่ะ
พรรคเพื่อไทยค่ะขอให้นายกรัฐมนตรีนั้นได้ทบทวนบทบาทภายหลังจากที่ไม่สามารถสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ได้ค่ะด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ปฏิเสธค่ะว่าไม่มีแนวคิดในการโยกย้ายพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมาช่วยราชการ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวถึงในการสรรหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ที่ยังไม่สามารถได้ข้อสรุปว่าขณะนี้ค่ะยังไม่ได้นัดประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตชครั้งใหม่หลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาไม่ได้ข้อยุติ ซึ่งพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันยังสามารถที่จะทำหน้าที่ต่อไปได้ และก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีแนวคิดในการโยกย้ายพลตำรวจเอกพัชรวาทมาช่วยราชการที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยอมรับว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทนั้นมีผลต่อมติในที่ประชุมกตช ในการสรรหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกับนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงจึงไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจกัน
ข้อเท็จจริงแล้วก็เห็นว่าทางกตรดำเนินการในส่วนกตรไปก่อนได้ครับ อ๋อไม่ฮะผมผมตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เฉพาะในส่วนของรองนะฮะที่จะต้องเป็นไปตามกฎกตรก็เป็นหน้าที่กตรไป ผมก็ได้สอบถามท่านผบตร ว่าต้องต้องเสร็จก่อนกตรไหมท่านก็บอกว่าไม่ ก็เมื่อเมื่อคิดว่ามีความเหมาะสมที่จะนัดประชุมเพราะว่าตอนนี้ก็มีคณะกรรมการที่ไปต่างประเทศไปอะไรต่างๆก็ต้องไปดูเรื่องปัญหาว่าการประชุมเนี่ยต้องต้องเป็น เฉพาะตัวหรือว่ามอบหมายได้ด้วยครับ
มาที่เรื่องของการเสวนาทางออกของประเทศกับข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์ที่กกต.ค่ะได้จัดขึ้นเมื่อวานนี้ มีตัวแทนจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งกลุ่มของคนเสื้อเหลือง เสื้อแดง และเสื้อน้ำเงิน ได้ออกมาเสนอทัศนคติค่ะและแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยประเด็นทางการนิรโทษกรรม และการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นก็ถูกหยิบยกมาด้วยค่ะ ติดตามได้จากรายงานจากคุณจตุพรสุวรรณรัตน์ค่ะ
ความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อปฏิรูปการเมืองและการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีนายดิเรกถึงฝั่งเป็นประธานโดยเฉพาะหกข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่แม้จะตกผลึกจากการกลั่นกรองของทุกฝ่ายแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้ที่เกี่ยวข้องทำให้กกต.ต้องจัดการเสวนาทางออกของประเทศกับข้อเสนอของคณะกรรมการชุดนี้โดยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้โดยตรงมาร่วมกันหาทางออก นายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยได้เสนอทางออกว่าทุกฝ่ายควรอโหสิกรรมซึ่งกันและกันและมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยการนิรโทษกรรมซึ่งถือเป็นหัวใจหลักที่ต้องริเริ่มให้กับประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างบริสุทธิ์แล้วค่อยมาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงซึ่งข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์ในหกประเด็น